ว้ายว้ายว้ายอะไรคะ ร้องเสียงหลงแบบนี้แสดงว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่เหรอ
เกิดเรื่องใหญ่มาก
เรื่องอะไรคะ
ในซอยเรามีโจร
ผมบอกตามตรงเลยคุณปุ้ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในซอยเนี้ยเพื่อที่จะมาเอาเงินคุณปุ้ยไปแล้วก็ ผมนี่แหละจะไปจัดการลากคอมันมาเองคุณปุ้ย
เธอขโมยเงินฉันทำไม
เครื่อง ผมไม่ได้ขโมย
แล้วฉันจะมีเงินไปจ่ายค่าเช่าได้ยังไง
มันไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ได้ขโมยครับคุณปุ้ย
ว่าแล้ว กุ้มใจจริงๆเลย
เฮ้ย ผมไม่ได้ขโมย
เข้าคุกเลย
โอ้
โอ้
ยแม่คุณ
ย เมื่อไหร่เมียหาเงินไม่ได้เลยจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าร้าน
ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ทำให้ทุกคนผิดหวังอ่ะ ยังไงผมก็ขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการที่ผม
ฮะ
ลาออกครับ
เออดีออกไปเลยออกไปเลย
บ๊ายบายนะคะ
เอาเฮ้ยนี่เอาจริงเหรอไม่สงสารนะรปภเก่งๆหน้าตาดีๆอย่างนี้หายากนะ
โอ้โหแบบพี่เนี่ยนะคุยหาตามถังขยะแถวนี้นี่มีเยอะแยะ
โอ้คนนะไม่ใช่ตะขาบ
ใช่
หนอนตั้งหาก
เจ๊ว่าเจ๊ไปแจ้งความตำรวจดีกว่า
ฮะ
เออเจ๊แต่ว่าหนูว่าเจ๊ลองคิดดูดีๆก่อนไหมว่าเจ๊ไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าอ่ะ คือ
อืม
มาเสงไม่ได้ไม่อยากให้เจ๊ไปแจ้งความนะ แต่ว่ามาเสงแกเชื่อว่าซอยของเราไม่น่ามีโจรอ่ะ
เออ
เจ๊คิดจนหัวระเบิดแล้วมันนึกไม่ออกนี่นา
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
โอ้ยเครียดเครียด
เงินนะถ้ามันหายนะแปลว่ามันต้องไปอยู่กับที่อื่นแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ พลอยใส
ดีนะ
หายหัวไปไหนทั้งวันเนี่ยฮะรู้ไหมว่าที่ร้านเนี่ยมีเรื่อง
อ้าว
อ้าวเจ๊
ฮะ
เจ๊ให้หนูไปจ่ายค่าเช่าร้านนะคะ
ค่าเช่าร้าน
ใช่ค่ะค่าเช่าร้านเจ๊เพิ่งให้หนูไปจ่ายค่ะใบเสร็จค่ะเจ๊
เอามานี่สิ
อ้าว
เอ้า โถ่เจ๊ นี่เจ๊รู้ไหมว่าเจ๊เนี่ยทำให้ทั้งซอยเนี่ยวุ่นกันไปหมด ที่หาว่าคนนู้นคนนี้เป็นขโมยอ่ะ ที่แท้เจ๊ก็ลืมนี่เองอ่ะ
สงสัยฉันจะนอนดึกอ่ะมันเบลอไปหมดเลยอ่ะจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
นี่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะจ๊ะฟังแล้วก็จำค่อยๆฟังไปเลยค่ะไปที่ร้านดิฉันแล้วก็ไปเอายาบำรุงสมองจะได้หมดเรื่องกันที่หลงที่ลืมสักทีลุกขึ้นเลยนี่ให้ฟรีนะคะเนี่ย
ค่ะ
มาเลย
ด่วนเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
เย้ไม่ต้องออกแล้ว
เออนั่งนี่ค่ะเอ๊ะป้าเสงว่าแต่ว่ายามันอยู่ตรงไหนอะ
จะออกก็ได้นะคะ เอาไปเลยค่ะทั้งคู่
อ่า
คนละขวดนะคะ
กินสองคนเลยเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวมาเสงจัดให้ จีบตรงไหนดี อยู่ไหนอะ
อ้าว
เอา ถ้างั้นก็3 ขวด
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng มีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม Morseng
มีจำหน่ายตามศูนย์ Morseng ทั่วประเทศ และ call center 02-516-4488
นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะครีมมุกที่ให้เราไปใช้อะค่ะ
ใช้ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้แล้วใบหน้าเรียบเนียนขึ้น รูขุมขนก็เล็กขึ้น ถึงได้สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้ซื้อไปบอกต่อ
อ๋อ
เพื่อน
เดี๋ยวนะคะ บอกต่อคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องบอกแตนบอกนกบอกน้อยบอกลำไยบอกต้อยบอกแก
เออเดี๋ยวค่ะเขาไม่ได้หมายความว่าบอกคนที่ชื่อต่อเขาหมายความว่าบอกต่อๆกันไปอะค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะนี่เลยค่ะได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นบัตรสมาชิกค่ะ
ค่ะ
และนี่ยานะคะขนาด 240 กิโลแคลอรี่ค่ะ
240 ซีซีค่ะ
โอ้ตายแล้ว
แคลอรี่
โอ้ขอโทษ
ค่ะ
งั้นขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ happy นะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ลืมเพื่อนหรือเปล่าคะ
เอ๋ไปกลับบ้านได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยนี่ก็ หน้าตาแจ่มใสทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ย
โลกแตก
เป็นอะไรคะ
โลกแตก
นี่ในนี้เหรอ
โลกแตก
เดี๋ยวตีปากแตกเลย เห็นลอลิงไหม อ่านใหม่ โลกแตกไม่ใช่โรคแตก
โลกแตก
โลก
ดกขึ้นเหรอ
อะไรอะไรอะไรไหน
โลก
โลก
ซิดูซิขอดูซิ
นี่ โลกแตกครับ ข่าวเขาบอกว่าโลกแตกเขาบอกว่าปี 2012 เนี่ย แม่เหล็กจะพลิกและทำให้โลกแตกครับ
เธอสนใจเหตุการณ์บ้านเมืองขนาดนี้ด้วยเหรอเอ็กซ์ฮะ
ครับเอาเห็นผมแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดานี่อะไรคะ เพิ่มลูกชิ้นเหรอคะ
ครับสองลูกเลยเย้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นชายามิตรชัยคะไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่
ไม่ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดา
โว้ยนี่ผมซีเรียสนะครับนั่งก่อนครับ
ซีเรียสเหรอคะ
แล้วฉันต้องเชื่อด้วยเหรอ
เชิญนั่งก่อนเลย
เอากระเป๋าดามิเย่หลุยฉันมาสิเนี่ย นี่
จะไม่เย่หลุย
ก๊อป double A
นี่ผมจะบอกให้เลยนะครับเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ
ยังไงคะ
เรื่องอะไร
เรื่องโลกแตกเนี่ย เพราะว่ามันมีที่มานะครับ
มาที่ไหน
จากสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆตามข่าวสารที่ผมติดตามมาโดยตลอดเนี่ย ฝนตกในหน้าร้อน หิมะตกหนัก
อืม
น้ำแข็งในตู้เย็นละลาย
ขั้วโลกค่ะ
น้ำแข็งขั้วโลกละลาย
อ่า
เป็นยังไงนี่คือที่มาของโลกแตกทั้งนั้นนะครับ
จริงเหรอ Morseng โลกจะแตกอ่ะ
จริงครับผม
ฉันถาม Morseng
ก็จริงๆอ่ะ
มันก็เป็นไปได้นะคะถ้าเรายังทำลายธรรมชาติแล้วก็โลกแบบนี้ค่ะ
มีหน้าล่ะ
อะไรกันเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตกใจเลยเธอมาไม่สู้ไม่เสียง เป็นกระเทยแต่จะไว้เข้าทำไมเนี่ย
พี่ก็แหม
ว่าเขาทำไมล่ะหน้าเขาเหมือนปลาดุกนาออกขนาดนี้
นี่ไม่ได้เรียกว่าใช่ไหม
ไม่ได้ว่าเขาเหมือนปลาดุกปะล่ะเอามาละว่าสิ
นี่ผมจะบอกว่า ผมรู้แล้วว่าทำไมผมปวดหัวเนี่ยเพราะสาเหตุนี้แน่ๆเลยอ่ะ
ปวดหัวก็ไปหาหมอสิจะได้หายปวดเอ๊ะ
โอ้ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมหมายความว่า สาเหตุของการปวดหัวเนี่ยมันต้องเกิดมาจากการที่โลกจะแตกแน่เลยครับ
เอ็กไปกันใหญ่แล้วนะพี่ว่าไม่เกี่ยวนะ
โอ้โหไม่เกี่ยวได้ไงเกี่ยวสิพี่ทำไมจะไม่เกี่ยว
มันไม่น่าจะเกี่ยวอะเอ็ก
พี่อย่าให้ผมต้องมีอารมณ์มากกว่านี้ เกี่ยวสิพี่ทำไมจะไม่เกี่ยวอ่ะ เหตุการณ์เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆเลยเรื่องโลกจะแตกเนี่ยเราจะทำไงดีชีวิตคนเรามันยังสั้นเหลือเกินอ่ะ เรารีบไปหาทำอะไรที่เราไม่ได้ทำไม่เคยทำดีกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเลยดีกว่าก่อนที่โลกจะแตก
ยังไม่มีสามีเลยนะคะ
เหรอ ไปหาตัวตนเธอให้เจอก่อนดีกว่าไหมว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
อารมณ์เสียเลยอ่ะ
ลายบนลายล่าง ทำไงดีอะ ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่าผมไม่รออะไรแล้ว ผมไม่รอวันโลกแตกแล้วเจ๊
อ๋อ
ไหนไหนโลกก็จะแตกแล้ว ทำอะไรที่คิดว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำก็ทำมันซะเลยไม่ต้องเสียเวลามันแล้วไหนๆก็โลกจะแตกแล้ว
ว้ายนี่
ไปไหน
เอ็กซ์อยู่ในนี้นะจริงๆพี่ไม่ได้อยากหนีนะอยากตามก็ตามมาแล้วกันเว้ย
พูดมาได้จริงๆพี่ไม่ได้อยากหนี
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng มีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม Morseng
มีจำหน่ายตามศูนย์ Morseng ทั่วประเทศและ call center 02-516-4488
สวัสดีครับ ผม Morseng ครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม 02 516 4488
ฉันเห็นด้วยนะ ว่าชีวิตเราเนี่ยนะ มันสั้นไม่เชื่อเธอดูสิเนี่ยเขาใส่สั้นกันทุกคนเลยเห็นป่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะจะต้องหาความสุขใส่ตัวนะ
ใช่ เราจะต้องใช้เงินอย่างมีคุณค่าตายแล้วเดี๋ยวต้องหาสมาชิก Morseng เพิ่มแล้ว จะได้มีตังค์เยอะๆไว้ใช้ก่อนที่โลกจะแตก
ถูกต้องเลย
อืม
ใช่
อ่ะ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้ เชื่อไหมน้ำมูกเนี่ยไหลไม่หยุด
ว้าย
ตาเนี่ยขอบตาเนี่ยดำหน้าตาหมองคล้ำ
อืม
พอได้มาทานยาคุณ Morseng เชื่อไหม
ฮะ
อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นมากๆ แถมความหล่อไม่รู้มาจากไหน
โอ้
ผมเลยสมัครทำธุรกิจ Morseng มีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
อ
อ๋อื
ม
พี่เนี่ยช่างเป็นตำรวจที่น่ารักจังเลยนะคะ
ครับ
นอกจากจะชอบดูแลช่วยเหลือประชาชนแล้วเนี่ยยังหา
เบิร์ดเขามีภรรยาแล้วเดินอยู่ข้างหลังไม่เห็นหรือไง
ยังช่วยภรรยาและครอบครัวหาเงินโดยการเป็นสมาชิกกับ Morseng ด้วย
ดีมากเสียงเปลี่ยนไปเลย
พอแล้วพอเลยพอกันเลยเรื่องขยงขยันเลยผมไม่เอาแล้วเราจะนั่งทำงานกันอยู่ทำไมเสียเวลาเปล่าหาความสุขเข้าตัวเองบ้างอะไรบ้างเล่นบ้างเที่ยวบ้างให้มันมีความสุข
จริงเหรอคะ
ชีวิต จริงแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ เราต้องหาความสุขของเราเอง
หาความสุขอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องทำงานไม่ต้องเสียเวลา
เอ็กจ๋าฟัง เอ็กฟังเจ๊ก่อนนะ ถึงว่าแม้ว่าโลกมันจะแตกเนี่ยนะมันก็ไม่ขนาดนั้นนะเจ๊มีทางออกนะจ๊ะไม่ยากเลยถ้าตรงไหนแตกนะเราก็เอากาวมายาแนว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 
โอ้โหแล้วตีด้วยกระบองซะดีไหมเจ๊
โอ้ ยอย่าเพิ่งตีสิจ๊ะนี่เจ๊ล้อเล่นถึงแม้ว่าโลกจะแตกนะแต่เราก็จะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยให้มีคุณค่าที่สุด
อืม ถูกต้องเราต้องใช้เวลาที่เหลือเนี่ยอย่างดีที่สุดอย่าใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองและไร้คุณค่าไปวันๆหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าการที่ใช้เวลาไม่ให้ไร้ค่าคือการใช้ชีวิตที่มีความสุข
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ล่ะ
ผมหมายถึงความสุขไม่ใช่วันศุกร์
อ้าว
แล้วอะไรอะคะที่พี่เอกเรียกว่าสุขอะค่ะ
อ้าว
อื
คือการที่เราไม่ต้องทำงานมีโลกส่วนตัวอยากทำอะไรเราก็ทำไง
อุ๊ยจะทำอีกแล้วเหรอ ไม่เนาะ
เอ้ย
ผมเลิกหน้ามืดแล้วเจ๊
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะคะแล้วแบบนี้แสดงว่าพี่เอกมีตังค์เหรอคะ
เออ
อ้าวเห็นหน้าพี่อย่างนี้นะ
มีตังค์เยอะ 200,000
200
เฮ้ย
เฮ้ย200เหรออากิตุ้ยเดินไปปักซอยนะก็หมดแล้ว
เดินซื้อของหมดเหรอคะ
มันโง่ก็ล้วงกระเป๋า
เจ๊จะมาแช่งผมทำไมเนี่ย
ก็ไม่ได้แช่ง
มาด่าผมโง่ด้วยอ่ะ
เห็นโง่บ่อยอ่ะ
งั้นเจ๊ก็ไปทางของเจ๊เหอะ ผมก็จะไปทางของผมไม่รู้เลยว่าทางใครทางมัน ไม่ต้องมาง้อกันทางใครทางมันแยกกันไปเลย จริงไหมจ๊ะ อย่ารู้ว่าตามมาช่วงนี้ลมไม่ดีโลกแตก
ความสนุกในซอยหมอเส็งยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับโปรดติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
ครับสวัสดีนะครับผม Morseng นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความสวยเป็นความสวยแบบของคนสมัยก่อนนะครับ เพราะคนสมัยก่อนเนี่ย คือความสวยเขาใช้แต่สมุนไพร เป็นหลักนะครับแป้งต่างๆนี่เป็นของธรรมชาติเลยนะไม่มีสารเคมีเข้ามาเจือปนเพราะอยากฝากไอ้มุกทองไว้มันเป็นครีมฮะ เป็นครีมซึ่งผสมจากสมุนไพรหลายอย่าง นะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าที่เรียกว่าเป็นฝ้าอย่างรุนแรงทำไงก็ไม่ดีขึ้น นะมันจะดีขึ้นคนที่เป็นฝ้าใหม่ๆจะหายไปนะครับคนที่เคยไปใช้ครีมทาแล้วลอกหน้าเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งผิวบาง เวลาเจอแดดเจอลมเจออะไรมันจะแสบหน้าเนี่ยอันนี้หาย 100% นะครับเพราะฉะนั้นที่ผิวที่เสียไปแล้วเกิดจากเคมีนะฮะหรือเกิดจากการไปใช้เครื่องเนี่ยไปกอมันอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าผิวท่านบางเสียไปแล้วไม่หายท่านใช้มุกผ่องแล้วผิวท่านจะดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นได้เกือบ 100% นะไล่ฝ้าเฟอร์ต่างๆที่มันฝังอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยมันจะดีขึ้นอย่างเห็นชัดแล้วรูขุมขนจะกระชับท่านทาสักอาทิตย์หนึ่งนะท่านจะเห็นเลยใบหน้าท่านผ่องใสรูขุมขนกระชับทาแป้งก็ติด นะครับรอยเหี่ยวย่นนี่จะโอ้ยหายอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นธรรมชาตินะ อย่าเข้าใจว่าสมุนไพรแล้วมีฤทธิ์ช้านะไม่จริงนะมันอยู่ที่สมุนไพรนั้นดีไม่ดีสำหรับท่านที่สนใจนะ โทรมาหาผมได้นะครับ 02-516-4488 ครับ